นี่เธอเอาหมีมา ไม่เอา อย่าเอามา บอกให้เอามาไงฉันจะเล่น ตุ๊กตาเตี้ยเตี้ยเป็นเจ้าของเลย นี่เธอพูดแบบนี้ไม่ได้นะ การบูลลี่ไม่ดี
แล้วมันจะทำไมล่ะ
หนูก็จะตักเตือนเขาค่ะ แล้วก็จะพูดประมาณว่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะ ถ้าเธอเป็นคนที่โดนกระทำจะเป็นยังไงคะ
หนูก็จะหลีกเลี่ยงที่จะเจอเขาค่ะ แล้วก็เวลาถ้าเขาเดินมาจะบูลลี่หนูก็เดินออกห่างค่ะ แล้วก็จะไม่ไปยุ่งค่ะ
บอกเขาไปว่าไม่ชอบ แล้วก็อย่าไปทำกับคนอื่นค่ะ
อยู่นิ่งๆค่ะ แล้วก็เดินหนีค่ะ
เพื่อนไม่ควรมาทำแบบนี้ค่ะ เราไม่ชอบเราก็ควรจะตักเตือนเพื่อนและบอกว่าไม่ควรทำแบบนี้เราอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ถ้าครั้งนี้เราไม่โกรธแต่ว่าครั้งต่อไปเราจะไปฟ้องครูประจำชั้นค่ะ